บัดนี้เป็นครั้งที่สี่สิบห้าตรงกับวันที่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดข้าพาเจ้าในอนรวงศ์มิทัศขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่องค์พระความปฏิเทวาเจ้าองค์หลวงปู่สําเด็จรุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่รีนาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพาเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตรตาใจครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรเกี่ยวกับการสวด,ดสัตยานมลต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสัมมันตาจักรวาลยโสอัตราคัจฉันตุเทวดาสัทธรรมังโมนีราชสัตว์สุนสัน,นตุสักขโมกขัขขง,งสักเคกามีจารุเปกิริศิขาละตะเตจันตัลิเขวิมานเอทีเปรัตเถจามีตารุว,าาาาวะนะคะหันเอกะวัตุมหิเขเ,เต ภูมิมาจะยันตุเทวาชและถาวะวิสัมเมยักขะคันทภพนาคาติธันตาสันติเกียัตมุนีวราวัจจังสาธว์บรมีสุนันตุธัมมสวนรการุณยัอามพันตารธัมมสวนรการุณยัอามพันตารธัมมสวนรการุณยัอามพันตาบทสวดนามการสิทธิคาถาโนโมตัสสะภะคะวะโตรหัโตสมาสัมพุทธัสสะโนโมตัสสะภะคะวะโตรหัโตสมาสัมพุทธัสสะโนโมตัสสะภะคะวะโตรหัโตสมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิร si <in> ิยาคาถานัาถิเมสานังอัญญพุทโธเมสานังวะังเอเตนะสัจจวัชชนะสติเมหุนตุสัพพทานนัตถิเมสานังอัญญธรรมโมเมสานังวะังเอเตนะสัจจวัชชนะสติเมหุนตุสัพพทานนัตถิเมสานังอัญญสังโฆเมสานังวะังเอเตนะสัจจวัชชนะสติเมหุนตุสัพพทานบทสวดมหาการุณิโกนาโหติอาทิกาคาถา มหาการุณ ah ิโกนาโถอัฏฐายญาสัพพะปานีนางปูเรตวาปารมีสภาวะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายญาสัพพะปานีนางปูเรตวาปารมีสภาวะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายญาสัพพะปานีนางปูเรตวาปารมีสภาวะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสูตังเอกังสามัญยังปะขบารสเกสูวิหารติกะเบราวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคนาสติงปัญจมัตเตหิพิคุสตเตหิสัพเปหิว่าอรหันเตหิทัศหิจารุกะธาตุหิเทวตาเยปุญนาสันนิปเทตาหุนติปะขวันตังทัศนัยยะพิคุสังกัญจะ อาเถโผจตุนนางสุธาวาสกายิกานางเทวานางเอตาทังโหงศอสยังโผลพระควาสเกสุวิหารติกะปีรอวัตถุสมิงมหาวณีมหาตาพิภุสังเขนะสติงปัญจมัตเตหิพิภุสัตติหิสัพเพหีวะอรหันติหิทัศสหิจาวโลกกะทาตุหิเทวตาเยปูเยนะสันติปฏิตาผลติพระควันตังนัสนายาพิภุสังกัญจายานุนะมะยัมปิเยนะพระควาเตนุปัสสังกมุยยะมะอุปสังกมิตาวาพระควาโตสันติเกปเทขาถานพระเสยามติ อาตโขตาเทวตาเสยยะถาปีนาวะพระราชาปุริโสธรรมัญชิตตังวาหังปะสาลายะปะสาริตังวาหังสามิชยะเอวะเมวะสุทธวาเสสุเทเวสุอันตราวิตาพระคัมภีตัวระโตปลาตุระหังสุอาตาโขตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระคัมภีตสันติเกอิมังคตังอภัสสิมหาสามัโยปวานัสมิงเทวกายะสามัคตะอาคตัภะอิมังธรรมะสามัญญาทักกิตายะวะอัปราชิตสังสันติ อาตโคอปาราเทวตาพระควโตสันต bon ิเกอิมังค่าถังอาาสีตตะตพิคโวสมานังสุจิตต์ติดตังอัตโนุชุกมากังสูสารถิวาเนตติคาเหตตาวอินพญานิรักันติปนิตติอัตโคอปาราเทวตาพระควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีตเจตวาขีรังเชตวาวปะลีขังอินทัขีรังโอหัจมาเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจโคมาตาสุนต์ัสตุนาคติ อาตโกโอปาราเทวตาพระวะโตอัปสันติเกอิมังคาถังอาภาสีเยกเกติพุททางสารังฆตาเสนาเตคามิสันติอาป,ปายะภูมิงปะหายามานุสังเทหัทงเทวกาอย่างปริโพเลสันติติอาตโคพระคะมาพิขุอามันเตศีเยโพเยนะพิขเวทัสสุโลกตาดูสุเทวตาสันนิปติต,ตาหนติตถาคตังทัศนายะพิกข,ขุสังกัญจะเยปีเตพิขเวอเหสุง อาติตมัทธานังอรหันโตสมาสัมพุทธาเตสัมปิปะคขวันตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาเฮสุงเสยยถาปีไมหังเอตระหิเยปีเตพิขเวพระวิสันติอนาคตามัทธานังอรหันโตสมาสัมพุทธาเตสัมปิปัคขวันตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาพระิสันติเสยยถาปีไมหังเอตระหิอาจิกิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิกิตเตยิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกังมาะสกโถลธาปสิสามิติ เอวัมพันเตติโคเตพิโผเข้าว่าตัวปัจจัตุภูมิพะสวะเอตตะทงมจักะสิโลกามานุกัสสามิยัตยัตพุมมาตระสิตาเยสิตาคิริคัพพะลังเป็หิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสารีนาโลมาหังสาพิสัมพุโธโอทาตมนาสาสุทาวิปัสสนามนาวิราพินโยปัญจสเตยัตวาวะเนกะปิละวัตปีแต่ตอมันตะยิ่งสถาสาวะเกณีแต่ตอมันตะยิ่งสถาสาวะเกณีศาสนาะเตเทวะกะ เทวกายาอภิกันตาเตวิชนนาถพิกขโวเตจะอตัปปมมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนานังเตสัมปาตุระหูญาณัมามนุสานะทัศนังอภเปเกสตัมมทักุงสหัสสังอัฏฐานสตริงสตังเอกะสหัสสานังามนุสานะมัทะสุงอภเปเกนันตมมาทักุงที่สารภาปุตตาหงตันจารสพังอภิญญายะวะวะคิดวานาจโกมาตโตอัมันตยิสสถานสาวเกสสนเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนนาถพิกขโวเยโวหังกิตตยิสสามิขิราหิยรูปภพโส สัตาสหัสสายักยข่าภูมิมากะปิลาวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสันสนมอธรรมนาพี่กมลพิกุนังสมิติวัฒน์นางชาสหาสาเหตุมาว่าตักข่านาลตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสันสนมอธรรมนาพี่กมลพิกุนังสมิติวัฒนังสาตาขี้าติสหัสายักาข่านาลตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสันสนมอธรรมนาพี่กมลพิกุนังสมิติวัฒนัง อิเจเตโสราชสหัสสายยักานันนาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนัมันโตเยสสติโนโมทามนาภิกรรมุงค์พี่นังสามิติว่านังเวสามิตาปัญจสตายักานันนาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนัมันโตเยสสติโนโมทามนาภิกรรมุงค์พี่นังสามิติว่านังกุมพิโรราชคายโกเวปุลราชานิเวสนังพินโยนางสัตตสหัสสังยะขานังปัจญุปปาสติกุมพิโรราชคายโกโสปะคัสสามิติว่านังปุริมันจาที่สังราชาวแทบตะลโถภาษาสติขันธะปานังอธิปติมหาราชยยสสิโซ ปุตตาปิตาสาภาโวอินทารามาภะพรอิทิมันโตชุติมันโตนัมันโตเยสัสิโนมธทธมนาอภิกขมงพิุณังสามิเทืงวะนังทักขี่นันจัตที่สังราชาวิรุณโหตัสปัสสะสติกุมมัทังอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตาสาภาโวอินทารามาภะพรอิทิมันโตชุติมันโตนัมันโตเยสัสิโนมธทธมนาอภิกขมงพิุณังสามิเทืงวะนังปัจฉิมันจัตที่สังราชาวิรูปโขปัสสะสตินาคานาธิปติมหาราชายสัสิโส ปุตตาปิตาสาภาโวอินธารมามหาภาระอิที่มันโตชุดีมันโตน้ำมันโตแยสันติโนโมทัศมาอาภิกมมงพิกุนังสามิเติงว่านังอุตตารันจัตที่สั่งราชากูเบโรตัดภาษาสติแยกขานาคทีปติมหาราชายกสันติโสปุตตาปิตาสาภาโวอินธารมามหาภาระอิที่มันโตชุดีมันโตน้ำมันโตแยสันติโนโมทัศมาอาภิกมมงพิกุนังสามิเติงว่านัง ปุริมาที่สังทัตอรัชโตดทักกีนาวิรุณคู่ปัจจิเมนาวิรุปะโคกูเวโรตัลังที่สังจังจโตโรเตมหาราชาสมันตาจัตตโรทิสาทัานทันลัมนาถาังสุวเนกปิรัต,เเต,เตวัฏเมตสังวายวิรุทัาสังอาคุวันจานิกาสัทามายาคูเกนุเวเกนดูวิภูจะวิภูโตสหจันทนโรโนกัมเศรษโถจะก,กินนุบันดูนี่บันดูจะปานาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจามาตอดิจิตตาเซโนจะคันทโพนั่งรอยาชเชโนสังหู อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุจริยะวัจฉา,าเอเตจันยจราชาโนคันทภาสาราชุพิโมทมนาพิกามงพิคุนังสาม,มิติงวานางังอาถาคูนาภสษานาคาเวสาราสหาาตัจกากพรมภาลัตตะละอาคูปายาคาสหายติพิ ยาโมนาถ้าตัรัฐาจะาอากนาคายาสันโนเอรามนโนมานาโคสโสภคาสาม,มิติวนานังเยนาค้าราเชสหสสหาันติที่ปาธิชาปักขีวิทุดาาัจกโขเวหายาสาเตวะนัมชาปตาจิตาสุปันนาอิตตเดสารามะอาภาันตธานาคาราชารามาสิสุปันนาโตเขมมามากาสีพุทโธสันหาติวาจาหิปุวะหยันตานาคาสุปันนาสารามะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเทนาสามูธทางอสุราสีตาพาตโรวาสาวเสตจตีที่มันโตยยสัสเทโนการักัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคาสาเวปจิตติสุจิตติจับปะหาราโทนัมปุจิสหัสตันจับผลิปุตานังสัพเพโรจัจนามกาสันในหิตวาพระดึงใสนางลาหุพระทานมุปาคามงสัมยนต์ฮานิพระทันเตปิโคนังสัมมิติวะดังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตรท่าขามงวารุณนาวารุณนเทวาโสมจัตเยสัสทัสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัตติโนท่าเสตเตทนากายาสัพเพนารัตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัตสินโหนมัทมาดาอภิกรรมบุพคุณังสัมมิติวะดังเวณฑูจะเทวาสารีจะอาสมาจะทุเบยามาจันทัศสุปนิสาเทวาจันทามาคูปุรักิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตานักขตานิปุรักิตวาอาคูมันทวาาหกา วัดสุนังวาสบูเสธโถสกปุปะฆาปุรินเถโถท่ทถาเ,เตสตีท่าธากายาสัมเพนะตะวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตนะมันโตเยสัสโนมอทัมนาวิกมงพิกุลังสาม,มิติวะนางอาถาคูสหคูเทวาชจ้า,า,ารับมักคีศิขารีวะอริสกาจะโรชาจะอุม,มาปุภานิภาสิโนวัดุนาสาธรรมมาจาัจจุตาจะณเนชากาสุระยะลุจิราอาคูอาคูไวสามวันสิโน ท่าเสตท่าธากะยาสเพนานะตะวันนิโนอิที่มันโตชุ่ยมันโตนะมันโตเยสัตสิโนมรธมบนาพิกามงพิกุนังสัมมิติงวะนางสมานามหาสมานามนุสษามนุสุตมากิธาปะทุศิกาอาคูอาคูมโนปะทุศิกาอาทาคูหานายโยเทวาเยจารุหิตตวาสิโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวาเยสัตติโนท่าเสตท่าธากะยาสเพนานัตะวันนิโนอิที่มันโตจุ่ิมันโตนะมันโตเยสัตติโนมรธาบนาภิกามงพิกุนังสัมมิติงวะนัง สุกาการุมหาอะรุณาอาคูเวคะนัสสาสหาโอทาตคยญาหาปาโมกหาอาคูเทมาวิจักขนาสาถามัตตาหาราคะามิสกาจะจะยักษสสิโนฐานะยังอาคาปะชุนโนโย,ยทิสารอภิวสัสติธาเสเตธาตหะกายาสเพนานาตตะวนิโนอีที่มันโตชุดิมันโตนตันต้นมันโตเยสัสิโนโมาทัศนาพิการม,ม,มีคุณังสามมิเตมวังเขมิยาตุสิตายามากัตตกาจะยัสสิโนธรรมพิตการลาวสิชาโชตินามาจะาอาสวานิม,มานรติโนอาคูอาทาคูปะรานิมิตา ถ้าเสยเตย์ถ้า,ากายาสัพเพนานะตะวาน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตเยะสัสิโนโมทัมมน,นางพิก,พก,พกนนา,ารมงคลังสันตินสตุวะนังสัตเทเตเทวานิกายาสัพเพนานะตะวาน,นิโนนะมันวเย,ยนะอาคันถุงเย,ยจันเย,ยส,าสา,าธิตาสหะปะวุทธาชาติมัคคีลโอคาตินะมะนาสวัง ถ้าเคมอค่าตารังนาคังจันทังว่าอสิตาติดังสุพมมาปรมาโตจะปุตตะอิเทมาโตสหสันนังกุมารโอติดโสจะกโสภาคัสมิติงว่นังสหสัพพมาโลกานังมหาภามาพิติตาติอุปปันโนชุติมันโตพิจากณาโยยาสัตสีโสถ้าเศรษฐาอิสระอาคูปเจกว่าสวัตติโนเตสันจามัจโตอาคาหาเรตโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมเกเมรัสเสนาภิกขมิปัสักการฐานสัมมันที่ยังเอตขันธพนธาลัยเขียนน้มันทุกขตุโว สัมมันตาปริวาเลธามาโวโรมุจิตะโกเจนะอิติตถามหาเซโนการฐาเสนาอาิสศายิปาน,นินาตละมาหัจเจ้าสลังกาตะวานะเพระวันยะถาปาวุสโกเมโคธานายันโตสุภิตุโกสตตาทาโสปัจจุทาวติสังคุโตอาศัยังวะเสตันจะสัพพังอภิญญาจะวอกว่ากิตวานะจกุาจากมารตโตอมันตะยิ่งสหสาวกเกศเสนรเตมาราเสนอภิกันตาเตวิชานะครับพีโซ เตจะอัา,อาตอบประมาก,กรุงศุนตะวาพุทธศาสนาวีตาราเคหิปการมงเนสังรมันปอินชจุงสเพวิชีตาสังฆามาพยาติตายะสันติโมทันติสาภูเตหิสาวกกาเตานเนสุตติบทสวดจุลละชัยยะประกรณะโมเมพุทธเตชชสาระแต่ะตายะธรรมิกาเตชชปสิทธิปัสสิเท,ทวานารายะประระเมสุราสิทธิพรมาจะอินทาจะจะตัวโลกาคมภีลักกาสะมุทาโพตุงคังคาจะสัพพะชัยยะปสิทธิทุบพะวันตุเต ชายยะชายยะทรณิีทรณีอุทัติอุทัตีนาทีนาทีชายยะชายยะข้าคนละตนวนิสัยนิาลสายเสนาเมลุราชคนนอรชีชายยะชายยะคัมพีราชสมพีนาเคนทนาคีปีสัจจภูตกาลีชายยะชายยะทุนนิมิตตาโลคีชายยะชายยะสิงคีสุธาธามุขชา ชายชยะชายยะวะรุณนโมขะสาตาชายชยะชายยะจำปาทินาคะกุระคันถุชายชยะชายยะคัชคน,นะตุรงสุกะนะผู้ชมสีหะพายักคะทีปาชายชยะชายยะวรุณนโมขะยาตาชิตะชิตะเสนนารีปุนะสุดทธินรดี ชายาชายะสุขาชีวีชายะชายะทรณีตะเลสธาสุชายาชายะชายะทรณีสันตินธาชายะชายะมังกราดัญญาภระวเเคชายะชายะวะรุณะยะเเชายะชายะลักขเสสุระพุชะเตชาชายะชายะพรมเมนทักคณาชายะชายะราชาธิราชสัจชายชายะชายะปัทวิงสัพพังชายะชายะอรหันตาปัจเจกะพุทธสาวังชายะชายะมเหสุโรหะโรหะรินเทวาชายะชายะธัมมา สุรักโขชัยะชัยะนาโควิรุณหะโกวิรูประโโจันทิมาลวิธอินโทจะวะอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะรุโนปิจะอคิวาโยจะพาชุนหัวกุมารโอทตัตตะรัตโกอัฏฐาระส์มหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสีนโนสาวกาสภาชัยยะรามโมพระบันตุเตชยัยยะธโมจะสังโฆจทะทัสะปาโรจะชัยยะกัง เอเตนะชายะเตชัยนะชายะโสติภาวันตุเตเอเตนะพุทธะเตชัยนะหตุเตชายะมังคลังชายโยปิพุทธะสาสนิลิมะโตอายามาราสัจปาปิมะโตปาราชายโยอุโโคสัยยมโพธิบันเดปโมทิตาชายะตถาธรรมะขณะมเหิสิโน ชายโยปี u, พุทธาส Arrow, ัตว <inaudible S 2> ิริมัตโตอายังมาราสัจจปาปิมมตโตปานาชโจโอโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาเชยตถาอินทคณาไมเฮสิโนชายโยปีพุทธาสัตวิริมัตโตอายังมาราสัจจปาปิมมตโตปานาชโจโอโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาเชยตถาเทวคณาไมเฮสิโนชายโยปีพุทธาสัตวิริมัตโตอายังมาราสัจจปาปิมมตโตปานาชโจโอโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาเชยตถาคุสุปันสุปันนักณาไมเฮสิโน ชายโยปีพุทธาสัตศิลมัตโตอายังมาราสาจจะปาริมัตโตปาราชโยโอโคสยามพมที่บนรดปรมบทิตาชายตถานางาขนาดไม่เห็นสีอชายโยปีพุทธาสัติมาตโตอายังมาราสจะปาปิมาตโตปาราชโยโอโคสยามพที่บรรดปรมทิตาชายยตถา สุตรธมาคนาดมิเหตุสีโนชยันโตโพธิยาโมเรศกยานังนันทิวัตตโนเอวังตะวังวิเชวังหหิชยสัสโสชยยมังคะเลอภปราชิตตปัลังเกศิเส,สปัฏฐวิปกฤตอภิเสกเ,เกสัพพะพุทธานังอัคตปโตปโมทติสุนาคตังสุมังขลังสุป,ปะพังถังสุมทุทิตังสุทะโนสุมุขโตจะสุท,สทิยิทธังพัมมัจ,จาริสุปะทักีนังกายะกรรมังวาจากรรมังปะทักีนังปะทักีนังมโนกรรมังปณีทีเตปะทักีนางปะทักีนางนิกตะวานาราพันตะเถปะทักขีเน เตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุญหะพุทธศาสนาอะโลคาสุขิตาโหถสะสัพเพหิยาติพิสุนันตุพลตัวเยเทวะอัศมิงท้าเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาหนตุสุขิตาหนตุสัพพาทาลักขันตุสัพพาสัตตาดังลักขันตุชินะศาสนังยากาจิปัฏฐาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสนตุวัสสงวัสสาวราหาโลคาจุปัฏฐวเตสังนิวารเรนจูยะสัพพา ญาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะฐานะหันบทสวดธรรมนิยามะสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสามารถยงังภควาสาวัตถิยังวิหรารติเทเชตะวะเนอะนากะปินทิกัสะอะราเมตะตาะโขภควาภิกขุอามันเตสีพิขาโวติพาทันเตติเตภิกขุภควาโตปัจจตุตุมพัวายอิตัทวจัต อุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคาตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตาธรรมะนิยาปตาสัพเพสังขาราอนิจติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสมเมติอภิสัมพุทธิตาวะอภิสมเตาวะอาจิกติเสเสติปัญญาเปติปัตตะเปติวิวารติวิภัจจติอุตานิกาโรติสัพเพสังขาราอนิจติอุปาทาวาพิกเวตถาคาตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสะสาธาตุธรรมะทิเแต่าธรรมะนิยามตาสเพสังขาราทุขคติตั้งตาทาคตุอภิสัมพุทธติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธจิตาวะอภิสัมเณตวะอาจิกติเชสติปัญญเปติปัตตเปติวิวารติวิภ้าชจติอุตานีกัโรติสเพสังขาราทุขคติอุปปาทาวาพิกเวตาถาคาตานังอนุปาทาวาแตถาคตานัง ทิตาวะสาธาตุธรรมะทิติตาธรรมะนิยามตาสเพธรรมะอนัตติตัตถาคตโตอภิสัมพุทธจติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธิตวะอภพิสัมเมตวะอาทิกติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวารติวิภัญติอุตานิกโรติสเพธรรมะอนัตติอิท้าโมโจะภาคะขาวะอัตวะนาเตภิกขุภะคะขาวะโตภาสีตังอภินันตุนติ บทสวดพระเทกรัตตคาถาวงเล็บแปลอติตังนานะวาคะเมยยะนัปปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควราำคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระองค์สิ่งถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะธาตีตัมปะหินันตังอัปปัตัญจะอัตาอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธมังตถะตถะวิปัสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิทามะนุภาโรหเย ผู้ได้เห็นทาอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าใดที่ั้อนๆจะเังแจ่มแจ้มไม่ง่อนแง่นย่อนแข็งเขาขวรพ่อคุณอาการเช่นนั้นไว้อาจเชวกิจจะมาตับปังโกชัญญามารดังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาฮิโนสังฆารันเตนะมหาเสนนะมัจจุนาเพราะการบัดเพียรต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอาหารัตตะมาตันทิตังตังเวพทเทกัะโตติสันโตอาจิคเตมุนีผู้นี้มุนี้ผู้สงบย่อมกล่าียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกีกิดการทางกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็ได้ชมบทสวดธรรมะสังเวขปัจเจเวข,ขนะองเลปแปรสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูกธรรมดำๆทั้งหมด,หมด,หมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารเกิดร่างกายจิตใจและรูปธรรมดำดำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บาาตายไปสัพเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง,งทั้งที่เป็นสังขารละไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ถือวันไม่ควรถือว่าเราว่าของเรา,ว,าว,ว่าตัวว่าตนของเราอะทุ่วังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุ่วังมรดัความตายเป็นของยั่งยือนอะว่าสังมยามริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มะรณนาะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเรามีเป็นของไม่เที่ยงมะระนางเมนียตังความตายเป็นของเราเป็นของเที่ยงว่าแต่ควรที่จะสังเวชอายังไกยโยอยาจิลังลางกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอะเบตวิญญาโนคันปัจจักวิญญาณฉุนโทอันเข่าทิ้งเสียแล้วอะที่เสศสติจากนนทบปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงขะลังอีว่าประดุดดังว่าท่อนไม้และทอนฟืนนีรัดถางคาประโยชน์ไม่ได้อะน,นิกาว่าจสังขาลาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปา,าทะวะยะธรรมมิโนโมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปปัชชต,ตาวานิรุตช,ชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปะสโมโสุโข,ขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามะรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังายอยู่ มะลิงสุจะมะริดสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเทวหังมะริดสามิเราก็จากตายอย่างนั้นเหมือนกันนตทิมิเอทะสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตายังกินจิยังกินจิกุสลังกรรมมังสพเพหิพาเตหิกตังปุญญโนโอนุโมทันตุสุนันตุพลตัวเยเทวะอสมิงทานิอธิคธาตาที่คายุกาสถาหนตุสุข,ขิตาหนตุทุข,ขาปมุจจนตุ มาตาปีตาสุกิตาหุ่นตุทุกขาปรมุจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาหุ่นตุทุกขาปรมุจันตุสัพเพอายาติกาสุกิตาหุ่นตุทุกขาปรมุจันตุสัพเพปีสาสัพเพยาขาสัพเพเปตาสุกิตาหุ่นตุทุกขาปรมุจันตุสัพเพอาจาริยุปัชชายาสุกิตาหุ่นตุทุกขาปรมุจันตุสัพเพนาขตตาสุกิตาหุ่นตุทุกขาปรมุจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหุ่นตุทุกขาปรมุจันตุสัพเพสามะตินัง สัิตชันตุโวบทสวสดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัต์สัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวา ปฏิทานาคาถายาเทวาตาสันติวิหาราวาสินีทเปิฆาเลโพธิฆาเลแต่หิงตาหิงตาธรรมธาเนน่าพัันตุปูชิตาโจทิงกะรณเตทาวิหารมันทะเลเทลาจามันชานวาวจกาจัพพิขาโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสกรารามาจาัเทสานิฆาวะจัอิสาราสปนาปูตาสุกิตาพะวันตุเตชนา,าผู้ชายเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโววปฏติการนิญ,ญาติกังธมบังรังปฏิจเตสเพปิทุกัสัสกกลลนตุสังขย,ยังทาตุ จิรังสัตังธรรมโมธรรมะทราจะปุกขราสังโฆโหตุสัมมาโควาอัฏฐายะจหริตายักะอัมเหรักขะตุสัตธรรมโมสัเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเอริยปเวทิเตปะันาโหตุสัเพปิพุทธปานิโนพุทธศาสนสัมมาทารังปะเวชันโตกาเลเทโวปะวัสสตุบุติภาวายาสตานังสัมิทางเนตุเมธาดิงมาตาปิตาจะอัตตะระชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเะราชชโนประชังลักขันตุสัพะทา เทวาตาอุยโยชนะคนาถาบทสงเทวดา ทุกขปตตาเจนิทุกขาพรยปัตตาปริเจนิพระยาโสกปัตาเจนิโสกาหุนตุสเปยผปานิโนเอตาวตาจะอัมให้สัมปตังปุญญสัมปทังสเพเทวานุโมทันตูสัพพสัมปติสิทธยาทานังทันตูสตายสีลังนตุสัพพทาภาวนาพิรตาหนตูขั้นตูเทวตาคตาสุมังคนคาถาหนตูสัพังสุมังฆะลังคันตูสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสดที่หุนตูนิรันตังหุนต่นตูสัพังสุมังฆะ รักันตุสัพพเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนะสติโยนตูนิรันตะลัง สัพเพพุทธาพระปตตาปเจกันนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชน่าัขามธมิสัพพะโสสัพเพพุทธาพระปตตาปเจกันนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะาังขามธมิสัพพะโสสัพเพพุทธาพระปตตาปเจกันนันจยังพลังอรหันตานันจเตเชน่าังขามธมิสัพพะโสสัพเพพุทธาพระปตตาปเจกันนันจยังพลังอรหันตานันจเตเชน่าังขมธมิสัพพะโสสัพเพพุทธาพระปตตาปเจกันนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชน่าังขามธมิสัพพะโส สัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจายมพลังอรหันตานันจเตเชนารักขามธมิสัพปะโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจายมพลังอรหันตานันจเตเชนารักขามธมิสัพปะโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจายมพลังอรหันตานันจเตเชนารักขามธมิสัพปโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจายมพลังอรหันตานันจเตเชนาขักขามธมิสัพปะโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพระเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอนมอ,อุทิถวายเป็นพระราชากุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพรรัน,นพปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวรรคารายขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งแกร่ปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งงินไรายได้อันสุจริรมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองสมเด็จพระสัมมาสั ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลภาพปิดตายยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสั้งขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริงมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเถิด